วันนี้เจ้าเสือน้อยของมาม่าไม่ยอมทานอะไรเลยค่ะ เพราะช่วงนี้อาการเจ็บเหงือกตอนฟันจะขึ้นทำให้น้องเมอร์ซี่หงุดหงิดไม่สบายตัวไปหมด เล่นเอามาม่าเพลียไปด้วยเลย และนี่คือทางออกของคนเป็นแม่ค่ะ Master Rabbit Organic Teething Gel ตัวช่วยที่อ่อนโยนและถูกใจหมาม่าที่สุดในตอนนี้ มีกลิ่นหอมของมะพร้าววานิลาเนื้อเจลใส เราบีบมาในปริมาณแค่เท่าเมล็ดถั่วเขียวพอค่ะ แล้วทานวดเบาๆ เจลตัวนี้จะช่วยให้ลูกรู้สึกผ่อนคลายได้เร็วขึ้น ที่หมาม่าเลือกตัวนี้เพราะมั่นใจในส่วนผสมที่มีทั้งคาโมไมล์ว่านหางจระเข้ที่สำคัญคือ gluten free paraben free sugar free และ dairy free ด้วย อ่อนโยนและดูแลสุขภาพช่องปากของลูกน้อยได้ดีเลยค่ะ พอน้องเมอร์ซี่สบายเหงือกมากขึ้น ก็กลับมาร่าเริงเล่นได้ตามปกติแล้ว เห็นลูกมีความสุขหมาม่าก็สบายใจหายกังวลเลยค่ะ แม่คนไหนกำลังมองหาตัวช่วยดีๆ ลองดู Master Rabbit ตัวนี้นะคะ ช่วยให้ช่วงเวลาที่ยากลำบากของคนเป็นแม่ผ่านไปได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ